คันนี้รถใหม่
ครับ
ศูนย์กิโล
ศูนย์กิโลฮะ
ใหม่กริบเลย ถ้าเริ่มจากฝั่งซ้ายไปขวา อันนี้เรียก multi controller ผมจะใช้ดูอีกทีหนึ่ง
ครับผม
อันนี้ปุ่มเปิดปิด traction control กับ เอ บี เอส นะครับ แต่อันนี้มันกระพริบอยู่
อือฮึ
กระพริบแสดงว่าพร้อมทำงาน
เขาทำงาน
ดับแสดงว่าทำงาน ติดสว่างขึ้นมาเลยค้างไว้ไม่กระพริบแสดงว่ามีปัญหาหรือไปปิดระบบมัน
อ๋อครับ
อ่าอันนี้ไม่ต้องตกใจมันจะกระพริบอย่างนี้
ครับ
ไฟ hazard ไฟฉุกเฉิน
อ๋อครับ
นะครับ สังเกตไอ้ปีกกาเนี่ย
ฮะ
หน้าตาจะเหมือนปีกกาในจอ
ครับผม
แสดงว่ากดได้
อืม
มีปีกกาลงมาอีก แสดงว่ากดได้
ก็ได้อีก
ปีกกาไม่มีละ
ครับ
กดไม่ได้
อ๋อ
แต่พอกดไม่ได้เห็นมันมีเลื่อนให้ฝั่งฝั่งขวา
ครับ
ไปได้
อ๋อใช้ตรงนี้
นี่อารมณ์เหมือนจอยสติ๊กขึ้นลงซ้ายขวาใช่
จอยสติ๊กอ่า
โอเค ลมยางต้องวิ่งก่อน
ครับ
ปั่นก่อน มันถึงจะมีตัว pressure show ขึ้นมา
ใช่
บนหน้าจอ ที่ชอบชอบกันก็คือจะมีตัวนี้ธีม ที่เราดูใน YouTube กันเนาะ
ตอนนี้มีเท่าไหร่มีสาม
สามธีมก่อนหนึ่ง สอง ตัวนี้สวยสุดสำหรับผมนะสาม
อืม
นะฮะ บอก lean พวก
อ๋อ
lean angle ตรงนี้ครับ บอก real time
ครับผม
เอียงกี่องศา มันก็จะบอกไปตามนั้นนะฮะไม่เหมือนตัวเก่า
อ๋อ
ตัวเก่าต้องเอียงสักพักก่อน
อ๋อ
ถึงจะขึ้นมา
อันนี้คือเอียง ปุ๊บบอกเลย
real time ป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กขึ้นมาอย่างนี้เลย
ครับ
นะครับ บอก traction ว่าใช้ไปกี่millisec เบรกกดไปเท่าไหร่
ครับ
นะครับ ต่อมาโหมด
ครับ
ปรับอย่างนี้ได้เลย
อือฮะ
Road Dynamic Race โอเค เริ่มต้นคือโหมด Rain
แน่น
บี เอ็ม ดับเบิลยู ใช้การตอนลิ้นปีกผีเสื้อ แรงม้ามาเหมือนกันทุกโหมด แต่ว่าลิ้นปีกผีเสื้อจะเปิดช้า
ครับ
โหมด Rain เปิดร้อยมาแค่สี่สิบ
อ๋อ
จะดูแบบ slow life มากชีวิต traction เอ บี เอส ร้อยเปอร์เซ็นต์โหมด Road
รถ
เปิดร้อยมาประมาณหกสิบ
ร้อยมาหกสิบ
traction เอ บี เอส จะลดเหลือประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์โดยประมาณ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ dynamic
Dynamic เปิดร้อยมาร้อย
ร้อยมาอ๋อนี่มาเต็ม
โอ้โห บันเทิงเกิด
<laughs>
traction กับ เอ บี เอส จะหดเหลือประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เท่ากับว่าพี่สามารถปล่อย เอ่อ สามารถกระแทกให้ล้อมันลอยได้นิดนึง พอถึงองศาที่มันกำหนดมันจะลงมาเอง
อ๋อ
แต่ถ้า Rain กับ Road เนี่ยกระแทกปุ๊บ
มันจะ
ถ้ามันปึ๊ดปุ๊บเนี่ย มันไม่ยอม
อ๋อ
แนะนำโหมด race สำหรับสนาม
ครับ
ล้อหลังมันสามารถ slick สนุกสนุกได้
อ่า
ในองศาที่มันกำหนด
ครับ
แต่แนะนำในเมืองให้ขับโหมด Road
รถ
หรือ Dynamic
dynamic
แค่นี้ก็บันเทิงละ
อ๋อโอเค
มันสุดๆ
ถ้าออกต่างจังหวัดนะครับ
Road กับ Dynamic
และท่านท่าน
ผมว่าพอเพราะเราต้องการ safety ถ้าเราขับแบบ
ครับ
safety ขอสองโหมดนี้
ครับ
โหมด Race safety มันจะน้อ โหมด race นะครับ
อ๋อเพราะว่าใช้ในสนาม
ก็คืออารมณ์แบบที่ออกโค้งแล้วต้องการเปิดให้มัน understeer อืมอย่างเงี้ย มันทำได้
อ๋อ
แต่ถ้าบนถนนมันไม่ดี
ใช่
เพราะบนถนนจะมีทรายมีกรวดเดี๋ยวมันจะ understeer ไปเลย
<laughs> ใช่ใช่ ไปทั้งคัน
อันตรายใช่ นี่คือปุ่มปรับโหมด
<laughs> ครับ
off run ดันลงสตาร์ท เมื่อกี้ผมที่พี่สตาร์ท น้ำมันยังไม่เติมผมจะวิ่งไปเติมให้บัตรน้ำมันอยู่นี่
ได้ครับ
ผมจะเติม V Power ให้ก่อน
ครับ
รถใหม่ ท่อเดิมพี่พี่จะเปลี่ยนท่อเลยไหม
ยังครับ
โอเค ผมบอกก่อนเลยท่อเดิมเหม็นเหม็น
ใช่เมื่อกี้ยืน
เหม็นไหม
ใช่ใช่ใช่
เอาบอกไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะรู้สึกแบบเฮ้ยเหม็นแล้ว catalytic ยังไม่โดนเผา ใยแก้วยังไม่โดนสุมไฟ
อ๋อ
เหม็นและผงเยอะ อ่าป้องกันไว้ก่อน
อ๋อ ครับ
เผื่อไปจอดในบ้านแล้วสตาร์ทอย่าเพิ่งเหม็นมาก
อืม
จอดสตาร์ททิ้งไว้ก่อนนะครับ ล็อกคอทั่วไปครับ ปิด
เด็ด
หมุนได้เลยปกติ
ครับ
นะครับ ตอนนี้พี่ขับ